เปลี่ยนน้ำมันทุกอาทิตย์เหรอ
7 วันค่ะ
7 วัน
ตัวนี้จะเป็นอาหารไม่ที่ช้อน
ไข่
เลยไหมตัวนี้กินได้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะเลี้ยงต่อ
กินตอนอ่อนหรือกินตอนแก่คะ
กินตอนจะเก็บผลผลิตก็จะใช้มุ้งตัวเนี้ยทำเป็นตะแกรงแล้วก็ช้อน
อ๋อ
นี่นะคะ นี่คือวิธีการเก็บเกี่ยวนะเก็บแบบนี้
แล้วก็ กวาดเอา
ค่ะ แต่ตอนนี้คือเสียดายเอาลอง
เอาน้ำไหมคะพี่ผา
เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างออก
ให้ตักไหมคะ
เป็นวันน้ำนี่ล้างไม่ได้
วิธีการ
น้ำนี่ไม่ได้เอาน้
อันนั้นเสียดาย น้ำดื่ม
ำกิน
ไม่ได้เหรอคะ
มันร้อนค่ะไม่ได้
สี3ส่วน4ของกะละมัง แล้วก็พ่อแม่พันธุ์เราจะช้อนมาจากบ่อช้อนแบบบางๆแค่นี้นะคะ บ่อละช้อน ปรับสภาพน้ำครั้งแรก นี่ข้อดีของการเลี้ยงในบ่อพลาสติกจะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วอาหารมาละ
มันมีคลอรีน
ต้องเอาถังไว้
ที่มีขังไว้แล้ว
ถ้า
ต้องถังไว้
เราเลี้ยงน้ำประปาที่มีคลอรีนก็ตาม
ไปเลยค่ะพี่นุ้งทางนู้นเลยค่ะ
เทลงเลย
ข้อดีของการใช้บ่อ
เทเลยเทเลยใช่ไหมคะ
เทหมดเลยใช่ป่ะ
เทเลยค่ะ
หมดเลยติเนี่ยหมดเลย
หมดเลยครึ่งหนึ่ง ข้อดีของการใช้บ่อกระมัง
ไว้
เออ
พลาสติกคือเราไม่ต้องมา
มันจะสะอาดไหม
แช่น้ำเอาไว้ที่ 30 วันแต่ถ้า
มันไว้หน่อยดีแต่
ค่ะมันบ่ทันได้แก่
มีหัวเชื้อตัวนี้ก็ตากที่ 15 วัน
โอ้มันอ่อนอยู่ทีนี้
ตัวนี้ใช้ 1ช้อนแกงเหมือนกันนะคะ
หนึ่งช้อนแก่คือเฮาต้องเอามากิน
ใช้อาทิตย์หนึ่ง7 วันให้ดีเป็นพืชที่เขามีสองเพศในตัวเดียวกันเขาจะแตกตัว ถ้าผลิตเนี่ยไปดูได้ที่ห้องเพจห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมินะคะทำง่ายๆ ตัวนี้จะใช้เป็นไข่ไก่น้ำปลาแล้วก็ผงต้องตกใจเพราะว่าเขาก็จะแตกตัวออกมาอีก ลองทำดูนะคะ เอา มาลองดู
ให้พี่
เอา
พี่หน่อยไปลองทำดูค่ะ
หก
ไม่หกไม่ต้องลองนะคะหนึ่งเลยเราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในการใช้บ่อรองซีเมนต์ซึ่งมีราคาสูง
โอเท
แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะบอกประโยชน์ของผำ วิธีการเพาะเลี้ยงผักสะอาดเนี่ยนะคะ จุ่มแช่ลงไปให้ขอบผ้าเนี่ยอยู่นอกกระมัง แล้วให้น้ำมันซึมลอยขึ้นมา ซึมมาแต่น้ำนะคะ แล้วก็ช้อนน้ำทิ้ง แล้วก็ใช้สายยางฉีดแรงๆที่
เอากระดาษไป
ล้างออกจะได้ค่ะเอาเลย
เอาไปใส่นั่นอีก
ครึ่งหนึ่งอันนี้ฝั่งโน้น
ครึ่งหนึ่ง
มา ทีนี้เราจะปรับสภาพน้ำ
มันร้อย
เอาที่มันลอยขึ้นนี่มันตาย
แต่วันนี้เราใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่า ห้องสมุดได้สอนวิธีการทำจุลินทรีย์ไปแล้ว ใช้1ช้อนแกงทั้งสองคือจะเป็นเล็กๆมาก
โอ้
เป็นกลมๆ
จุลินทรีย์ ไม่พี่อยากรู้ว่า
ฟังแล้วเนี่ยถ้าคนอาทิตย์เธอเอง
ต้อง ตึงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวเพื่อนจะมาทำกลมๆให้เพื่อนจะถ่าย
ใช่ค่ะเพื่อนจะมาทำต้องใส่นั่นไหน วางไว้เลย
อ๋อ เขาล่างเมื่อไหร่ดูกันนะ
แบบนี้คือสามารถทานได้แล้วใช่ไหม
ทานได้เลยค่ะ ตัวนี้เราสามารถที่ไปแกงหรือไปมีต้นเลยค่ะ
อืม
ผำเนี่ยผำนี่
นึกว่าเป็นเหมือนจอกแหน
เราจะปรับสภาพน้ำด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์
อันนี้เป็นก้อน
EM เนี่ยนะคะ
ไม้มา
สมาร์ทบอร์ดมีไหมดู
อธิบายไปเลยก็ได้
เลยมีแค่กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริก
พริก
และพิเศษก็คือ
เกลือดำ
เกลือดำ เกลือดำนี่มีสารอีสาน
เกลือดำ
แต่วันนี้เราจะใช้เป็นเกลือดำค่ะ
ใช้เกลือดำแล้วที่เราใช้ขึ้นมาคือมาไม้ เนี่ย
ตอนโขลกนี่เราใช้แค่
บุบบุบ
ใช่ค่ะบุพอแตกนะคะ ก็จะมีแค่กระ
จืดเพราะว่าพี่ซุปเปอร์แกงเค็ม
กัน
ไม่ใส่น้ำหรอคะ
น้ำไม่ใส่เราใส่เครื่องแกงเข้าไปคั่วกัน นะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำ น้ำนี่ใส่แค่พอท่วมเครื่องแกง
มันบ่ข้นแซ่บ ใส่เกลือ
ค่ะ
อันนี้บุบุแล้วก็ใส่เกลือ
เกลือ
ถ้าอยากให้เข้มข้นก็เค็มค่ะ
เค็มมากใช่ไหม
เค็มมาก
ใส่เยอะไหม
พอแล้วค่ะ
เพราะว่าทำไม่เคยกินเลยเกลือ
ครึ่งช้อนชาก็พอนี่เกลือฮิมาลายัน
คั่วเสร็จแล้วก็เอาตัวน้ำใส่
เอาไข่ผำใส่ได้เลย
ใส่เลยค่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำ โอเค เพราะว่าเกลือดำมันจะ
เพราะว่าผำเนี่ยถ้าเราใส่น้ำเข้าไปปุ๊บเขาจะลอยแล้วเวลาเราตักขึ้นมาในช้อนก็จะมีแต่น้ำก็จะไม่มีผำนะคะ พอเริ่มเปลี่ยนสีก็ใส่ตะไคร้ ตะไคร้นี่ใช้สมุนไพรใบมะกรูดแล้วก็
มะกรูดกับแมงลักลงไป
ได้แล้วค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยากค่ะ กลิ่นหอมเลยเห็นไหมหอมทะลุแมสไหมได้แล้ว
เทียบถือ
มาให้มาเอาช้อนคนละอันมาชิม
วัดค่ะ
วัดค่า กินตอนเย็นแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นนะคะต้องวัดค่าความเป็นกรดเป็น
ก็นายกินเลยแต่แซ่บ
ร่างกายเป็นกลางเกือบ8นะ ที่กระดาษลิตมัสค่ะพี่กินอันเนี้ย ไปด้วย
ตัวนี้เราจะทำเจ เพราะว่ากลิ่นเกลือดำฮิมาลัย
ใส่เกลือดำ
จะมีกลิ่น
มันสุกไหมเนี่ย
สุกค่ะ
ถ้าอ่อนๆเขียวอ่อนอ่ะไม่สุก
ใช่
ถ้าเขียวแก่
เขียวแก่สุก
เราเห็นว่าสีของผำเปลี่ยน
ใส่ผักอีตู ใส่แมงลักต้องกินกับแมงลักด้วยกินสมุนไพรไปด้วย
ชิมแล้วนะ
อาหาร
ตัวเองจะช้อนไปชิม
กินอาหารเป็นยาแล้วช้อนมาแจก
ยังไม่เคยชิม
อืม
อันนี้ผัดเหรออันนี้เรียกแกงหรือผัดคะ
เพื่อต้านโรคนะคะ อย่างกรณีของผำเนี่ยผำก็จะมีโปรตีนสูง แล้วก็มีคลอโรฟิลล์ซึ่งคุณสมบัติมีแร่ธาตุหลายอย่าง คุณสมบัติคือเขาสามารถ ต้านการอักเสบของร่างกายได้ค่ะผำ อย่างพี่เนี่ยพี่เป็นไทรอยด์ ร่างกายอักเสบ พวกที่เป็นมะเร็งเป็นไทรอยด์เนี่ยร่างกายอักเสบต้องกินพวกเนี้ย เพราะว่าได้ไปเสริมสร้างร่างกาย เพราะว่ามีโปรตีนสูง มันขึ้นได้ง่ายเลี้ยงขอให้น้ำสะอาดค่ะขึ้นได้หมดเลยนะคะ
แล้วเมนูนะครับที่เอาไปทำ
เมนูนี้จะมีทั้งแกงทั้งผัด ทั้งใส่กะทิไม่ใส่กะทิแล้วก็ห่อหมก
ห่อหมก
อืม
แล้วก็ที่แปรรูปคือเอามาทำสบู่
อืม
เอามาทำสบู่นะคะ มีสูตรทำสบู่ แล้วก็ เอาไปทำพวกที่ขัดผิวอะค่ะ
อืมแล้วพูดถึงการลงทุนกับ
ขัดผิว
การขายนี่มันราคายังไงครับลงทุน
กันลงทุน อันนี้เราลงทุนนี่ลงทุนต่ำมากอะค่ะ อย่างผำเนี่ยบ่อเนี้ย
บ่อ ร้อยเดียว
100 บาท
อืม
ผำครึ่งกิโล15
แล้ว
บาท
ผำก็15 บาท
อืม
ต่อหนึ่งบ่อ แล้วก็น้ำก็น้ำที่เราใช้ที่เป็นถังพักไว้อะค่ะน้ำประปาที่พักไว้แล้ว
อืม
ให้คลอรีนมันระเหยไปแล้ว เราก็เอามา
อ๋อกี่วันเราเก็บขายได้
15 วันค่ะ
อืม
15 วันก็จะเก็บขายได้อาหารก็ใช้
อาหาร จุลินทรีย์
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอาหาร